ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะฮะบางทีเวลาจะทำกับข้าวสักทีตอนเย็นๆนี่ก็ถามพ่อบ้านกินอะไรดีพ่อบ้านก็ตอบก็อะไรก็ได้
ครับ
ถามลูกลูกจะทานอะไรดีลูกอะไรก็ได้
อ่ะ
โอ้แม่บ้านเบื่อนะ
ครับ
ปวดหัวเลย
ปวดหัวต้องคิดตลอดเลยเพราะฉะนั้นรายการนี้จะช่วยท่านเรื่องนี้ได้
ครับ
อ่ะจะได้
ว่าบางทีคิดไม่ออกจริงจะคิดเอาอะไรทำยังไงดีวันนี้เราจะมาช่วยท่านคิด
ครับ
ถ้าท่านรักแกงประเภทแกงปักใต้วันนี้มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านกลิ่นสะตอ
อือหือ
อันนี้จะบอกว่าเป็นร้านมาจากเชียงใหม่ก็คงไม่มีใครเชื่อคงไม่มีใครเชื่อ
ไม่ใช่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ถ้าถ้าจะเชื่อก็คือต้องมีกลิ่นสตรอเบอรี่แต่ไม่ใช่
อ่าอุ้ยเก่งมากต้องเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ที่อยู่เชียงใหม่แต่ร้านนี้ชื่อร้านกลิ่นสะตอ
ว้า
ต้องมาจากใต้
เมนูที่จะมาสอนในวันนี้เป็นเมนูซึ่งรับรองว่าทานและอร่อยที่ซักกันทั้งครอบครัวเพราะเป็นแกงกะทิไก่บ้าน
แน่นอน โอ้
กับหยวกกล้วย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้
มันทำได้รสชาติลงตัวขนาดนี้ได้ไง
ใช่หรือเปล่า
แล้วเอาหยวกกล้วยมาจากไหนยังไง
อืม
เรามาพบกันเลยดีกว่า
ครับ
ดีครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ขอเชิญพบกับคุณประกายเดือนชูหอมจากร้านกลิ่นสะตอครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ประกายเดือนขา
ค่ะ
ร้านกลิ่นสะตออยู่ที่ไหนคะ
โอ้
อยู่ที่หมู่บ้านเสนานิเวศค่ะ ระหว่างซอยเก้าและขออภัยค่ะระหว่างซอยหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ค่ะอยู่ระหว่างกลาง
นะคะอยู่ ใช่ค่ะ อยู่ถนนเสนานิคมหนึ่งค่ะ
อยู่ ครับผมแล้วก็ร้านชื่อกลิ่นสะตอไปก็เห็น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้ไปให้ถูกว่าท่านไปให้ถึงซอยร้อยเก้าก่อนและอยากให้ไปถึงร้อยสิบเอ็ดร้านจะอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างระหว่าง
ระหว่างนั้นนะครับ
ใช่เรามีสาขาสองด้วยนะคะใช่ค่ะ
โอ้ยมีสาขาทองด้วยมาสาขาทองอยู่ไหนคะ
สาขาสองอยู่ที่พระรามสองหกสิบ
พระรามสอง
ค่ะ อยู่ที่ตรงข้ามกับการไฟฟ้านครหลวงบางขุนเทียนค่ะ
ร้านเราก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเราทำอาหารประเภท ทางเหนือทางเชียงใหม่แน่นอน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใต้ล้วนๆเลย
แกงกลิ่นสตอใต้ล้วนๆ
ใต้ล้วนค่ะ
ใต้ล้วนๆเราเป็นคนจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชนครนะคน
คน คนคน
เศร้าเศร้า
คนพอนะ
นี้
มันค่ะ
มาคนบ้านเดียวกันนะ
ก็
เอ้ยเติ้ลเติ้ลเติ้ลอยู่จังหวัดนครอะไรอ่ะ
นคร
นครพนม
นครนี่อยู่อำเภออะไร
อยู่บ้านเดิมอำเภอชะอวดค่ะ
อยู่ชะอวดแล้วตอนนี้
อยู่อยู่อยู่ในเมืองแล้วค่ะ
อยู่ในเมืองแล้วนะฮะแต่วันนี้ที่จะมาสอนท่านผู้ชมครับเป็นเมนูอีกเมนูซึ่งน่าไปทำกันนะฮะมันเป็นแกงกะทินี่แหละแต่ว่าเราใช้ไก่บ้าน
น่ะ
ไก่บ้านนี่มันมีความเด็ดขาดกว่าไก่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อมันเหนียว
ต้องชม เหนียวเลย
ใช่
แล้วเวลาที่ทำแกงประเภทนี้ใส่หนังลงไปด้วย
โอ้โหมันกรุบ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 
โอ้
จะบอกใครเลย
หมักไว้แล้วก็กินกันเลย
และยัง แล้วก็หยวกกล้วยอีกต่างหากเขาทำกันอย่างไรเชิญชมครับ
ค่ะ
นี่คือเครื่องทั้งหมดนี่คือที่ร้านของเรานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คืออุปกรณ์
ร้านอาหารปากใต้แท้ๆเลยล่ะ
ใต้ใต้แท้ค่ะนะคะเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ
อ้าวเริ่มต้น
ก็จะใส่นะคะ พริกนะคะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ตะไคร้ตำลงไปนะคะโขลกเข้าด้วยกัน
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วตามด้วยนี่เลยค่ะนะคะ พริกไทยดำ
ครับ
กระเทียมค่ะ
ครับ
นะคะ กระเทียมตำตำตำ
คนที่ตำอยู่เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นมือปืนนะครับรับจ้างด้วยนะฮะแล้วก็ใส่หอม
ไม่ใช่ค่ะ ใช่
กลางคืน
ใส่
หอมค่ะ
ออก
หอมลงไป
แล้วก็ใส่ขมิ้นนะคะ
แล้วก็ใส่ขมิ้นนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะการน่าจะรับจ้างราคาคงไม่แพงนักนะฮะ
<laughs>
แล้วก็ตามด้วย
เกลือนิดนึงค่ะ
เกลือนิดหนึ่งนะฮะตัดรสไปนะครับตำ
ใช่ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะกะปิอย่างดี
ครับ
เป็นกะปิใต้นะคะ
ครับกะปิ เราก็ต้องคนนครก็ใช้กะปินครนะนะฮะใช้กะปินคร
ใช่ค่ะ นี่คือเสร็จสิ้นนะคะ ในส่วนของเครื่องแกงค่ะ
เครื่องแกงเราเสร็จละ
ใช่แล้วค่ะนะคะ ต่อไปก็คือน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
ครับ
อันนี้เราเตรียมไว้เพื่อที่จะนำหยวกกล้วยใส่ลงไปนะคะ
นี่เราจะล้างหยวกกล้วยว่างั้น
ใช่นะคะ นี่คือหยวกกล้วยค่ะนะคะ หั่นให้พอดีคำนะคะ หยวกกล้วยนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแกนของมัน
ครับ
นะคะ แล้วก็หั่นใส่ลงไปแช่ไว้สักพักหนึ่ง
ที่ต้องใช้น้ำส้มสายชูมันจะได้ไม่ดำ
ใช่แล้ว แล้วก็จะกรอบด้วยค่ะ
มันจะกรอบอีกต่างหากแล้วก็ไม่ดำด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำจู้จี้นะฮะ
ใช่ ถูกต้อง มันไม่สวยนะคะ
แต่เวลาทำแกงออกมาแล้วไม่เห็นหรอฮะมันดำอยู่ดี
<chuckles> จากนั้น
อ่ะคราวนี้ทำแล้วครับ
ค่ะ ใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งไฟ
ตั้งไฟให้เดือด
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมดูขั้นตอนพวกนี้ดีๆนะฮะต้องให้หางกะทิเดือดก่อนแล้วจึง
ใส่เครื่องแกงที่เราตำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไป
ครับ
นะคะ คนๆสักนิดนึง แล้วก็เตรียมไก่ค่ะล้างให้เรียบร้อยหั่นนะคะ
ครับ
ให้พอดีคำ แล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องแกงค่ะ
ครับผม ปิดฝา
ปิดฝาเคี่ยวไว้สัก
ทิ้งไว้ประมาณ
ยี่สิบ นาที
ยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชม
ค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่า
ครับฟองขึ้นช้อนฟองทิ้งนะฮะฟองขึ้นช้อนฟองทิ้งช้อนทิ้งช้อนทิ้งยี่สิบนาที
อ่าถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากมันเดือดเสร็จไก่มันสุกแล้วแน่นอนยี่สิบนาทีจึงใส่
ถูกต้อง หยวกกล้วยลงไปค่ะ
หยวกกล้วยลงไปนะครับ
อืม
ตรงนี้สำคัญนะฮะพอใส่หยวกกล้วยไปเร่งไฟขึ้นนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วปรุงรสเลยทันที
ค่ะ ปรุงรสค่ะ ใช้เกลือนะคะใส่ลงไปนะคะ
ครับ
ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วนอกจากนั้นใส่น้ำปลาอย่างดีค่ะ
น้ำปลาครับ
ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ฉีกนะคะ เราต้องฉีกใบมะกรูด
ครับใส่ลงไป นี่นะครับ
แล้วก็ใส่หัวกะทินะคะ สุดท้ายเลย
มันจะได้
นะคะ มัน
หอมมัน่
ใช
ชัดเจนมากท่านผู้ชมยิ่งพอตอนที่มันขึ้นมาใหม่ๆสดๆมันจะหอมมันและชัดเจนมาก
ถูกต้อง
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ก็ เรียบร้อยค่ะนะคะพร้อมเสิร์ฟ
แกงกะทิไก่บ้านกับหยวกกล้วยครับ มันไม่มีอะไรยากเลย แต่ว่ามันมีเสน่ห์ที่สุดเลยไก่บ้านเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนคุณโกะ
ก็อย่างที่บอกว่า
ถ้าเรื่องไก่ต้องถามเขานะครับ
เออใช่ใช่
วันๆเดียวนี้จับไก่ตลอดเลยครับ
ว้าย
ก็จับไก่ไป
ว้า
ไปขายหรือว่าเวลาขายข้าวมันไก่เราก็ต้องจับไก่เวลาแรกไงฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่ฮะ
อ๋อ
ไก่บ้านเนี่ยถ้าจะให้ดีก็คือ
ไก่ไก่ของคุณร้องอ้อยอ้อยอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะเป็นไก่สามสายพันธุ์
อ่าอ่า
นะฮะเป็นไก่สามสายพันธุ์แล้วก็ต้องเป็นไก่แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไก่แก่เป็นไก่รุ่นรุ่น
ใช่
นี่ต้องเป็นไก่รุ่นรุ่น
ไก่บ้านสาว ไก่บ้าน
แถว
ไก่ป่ะ
สาว
แถวบ้านเขาเรียกไก่กระกระทง
ไก่กระทงใช่
อ่า
อ๋ออย่างนี้ช่วงปลายปีก็เอาไปลอย
ไหมฮะ
ลอยไก่ไม่
ได้เลย
คนละอย่างกันค่ะ
ลอยไก่
ไก่กระทงคือไก่แบบกำลังอ้อๆอยู่
ใช่
อืม
นะฮะแต่ว่าหนูไอ้เรื่องไก่เรื่องอะไรติดใจไม่ติดใจเท่าไหร่
อืม
ติดใจเรื่องพ่อครัว
ทำไมครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะพ่อครัววันนี้มาด้วยสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับอ่ากล้องกล้องสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีสวัสดีกับกล้องหน่อยสวัสดีกับกล้องหน่อยนั่นนะครับ
พ่อครัวที่ใส่หมวกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่ไม่ไม่
รับจ้างฆ่ารับจ้างฆ่านอกสถานที่ฆ่าไก่
อาคุณพูด เอาไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก
อ๋อไม่ถูกเหรอ
คนอื่นเขาจะดูดูไม่ดี
อ๋ออ๋อ
เออใช่
นี่ถ้าผ่านด่านนะบอกได้เลยมีแค่สองอย่าง
ยัง
ทำไม
เนี่ย
ไงครับ
ครับ
ไม่เสพก็จำหน่าย
เป็นคนจังหวัดไรอะ นครครับอ่าเห็นไหม
นคร
หน้าโฮส
นครก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่างนี้ล่ะนะครับ
คนใต้รักจริง
ไม่ใช่แล้วแกเฮลไงแกแต่งตัวเดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องนี้ก่อนเราได้ไก่บ้านแล้ว
อ่า
ไก่ละ
ครับ
หยวกเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเลือกเนี่ยหยวกเนี่ยนะครับหยวกสมมตินับจากข้างในสุดเลยแกนมันเนี่ยก็นับ
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามพอเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งสอง
กาบ
สามพอเกินนั้นก็ไม่ไหวแล้ว
เขาใช้อันนี้ใช่ไหม
นะครับ ก็ใช้
กาบข้าง
อ๋อใช้ตรงนี้
ค่ะ
ใช่
ทั้งหมดเลย
นี่
ข้างในสุดไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแกนในสุดไม่ใช้
นี่ฮะใช่ใช่แกนในสุดมันไม่อร่อย
โอ้
อืม
อ๋อ
เออ
ก็คือคือเอาตรงไอ้ที่มันมีมี
หนึ่งสองสาม
กาบกล้วยแหละกาบ
หนึ่ง
อ่า
กล้วยอ่ะ
สองสาม
จากข้างในสุดมานับหนึ่ง สอง สามจบ
จบ
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค
มันโตขึ้นมามันก็คือกาบกล้วยแหละพี่
ใช่แต่ว่าข้างในถ้าเอามาทำเนี่ย
นี่คือต้นกล้วยปกติ
พอเวลาทำแกงมันจะยุ่ยหมดเลยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช้ไม่ได้มันจะยุ่ยกินไม่อร่อยแล้วมันอมน้ำมากๆอมน้ำมากๆเวลาที่เอามาใส่เอามาทำเป็นแกงจริงๆแล้วท่านวันนี้กินพรุ่งนี้เอามากินอีกทีไอ้ตรงนั้นมันจะดูดความเค็มเอาไว้หมดเลยใครไปกินบอกทำไมทำเค็มจัง
ใช่ค่ะ
อ่า
อะนะฮะมันไม่ได้ทำหรอกมันดูด
อ๋อมันดูดเข้าไป
นะ มันดูดเข้าไปนะครับเราได้ละอย่างนี้ได้
ได้ปึ๊บปึ๊บ
ทำเครื่องแกงนี่ก็ง่ายมาก
ครับ
ก็ก็
เป็นเครื่องแกงแดง
ครับ
เป็นเครื่องแกงแดงนะครับแต่ว่าจะมีขมิ้นเพิ่มเข้าไปหน่อยเพราะว่ามาเป็นกลิ่นอายของคนใต้
อืม ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้ว
มาสิ
ครับเชิญฮะคุณประกายเดือนฮะ
ครับผม คุณประกายเดือนครับขอให้
ไปยืน
เชิญครับคุณ
ไปฉาย
ประกาย
ประกายเดือนมามา
แสงเดือนอยู่ตรงนู้นก่อนนะฮะ
ว่าไม่มา อ่ะโอเค
แต่ว่าเมนูนี้แนะนำว่าต้องมีข้าวนะฮะ
เอาละครับ ไม่ไม่มีไม่ได้ครับ
ขออนุญาตแบ่งข้าวมานิดนึงนะครับ
ครับแบ่งไปนิดเดียวนะครับ
อ่ะนิดเดียวพอฮะ
นี่ฮะ
โอ้ยนั่นนิดหนึ่งเหรอครับนั่นครึ่งหนึ่ง
โอ้เอานิดนึงครับอ่ะโอเคครับเราแบ่งกัน
อ้าวไหวไหมคุณ
คุณณวัฒน์
เราแบ่งกัน
ไหวไหม
คุณต้องใช้ข้าว
ไม่ทำไมล่ะ
ช่วงนี้คุณผอมจนหัวคุณจะเป็นลูกโป่งเลย
เออ
ไม่
เออ
วันนี้ผมก็ทานเยอะ
เขาผอมมากเลยครับคุณผู้ชม
เออวันนี้ทำไมคุณผอมเนี่ยนะวัด
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูดิหัวจะเป็นลูกโป่งแล้วนึกออกไหมเป็นสายได้ขึ้นมาแล้วกลมๆไหม
ระยะ เนี่ย
โอเค
ตั้งตั้งแต่เขารับทำนางงามทั่วราชอาณาจักรเนี่ยนะท่านผู้ชมและเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทั่วราชอาณาจักรอย่างเดียวนะคุณณวัฒน์เนี่ยทำนางงามทั่ว
ไป ทั่ว
ทั่ว
โลกนะฮะ
โลก
โลก
เวียนหัว
ทั่วโลกแล้วนะเวียนหัวแล้วนะครับ
ชีวิตนะฮะมา
ภาษาไทยก็จะพูดไม่ถูกอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้
อือหือ
แต่
Excuse me sir please
no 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 แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ชอบอ่าครัวคุณต๋อยเป็นที่สุด
อ๋อ นะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้เขาพูดจริงนะฮะเขาไม่ได้พูดเล่นเขามาที่นี่เขามีเขามาเขาที่นี่เขามีความสุขมากเขาไม่ได้มาทำงานนะฮะ
พูดจริงพูดจริง มาคลายเครียดด้วย ฮะ มาทำไมฮะ
มาคลายเครียดฮะ มาคลายเครียดจริงๆฮะ
ไม่ทำงานกับคนอื่นมันเครียดไงพอทำงานรวมกันแล้วมันไม่เครียดไงเอ่อ
ใช
ก็จะไปเครียดอะไรนะครับคุณไม่ได้ทำคุณมาคลายเครียดอ่ะ คุณณวัฒน์หอมหอม
แต่พูดจริงๆนะนี่คือต้นกล้วยปกติถูกป่ะ
ถูก
ใช่ฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ
บ้านผมมันก็เยอะแยะนะราชบุรีทำไมไม่เคยเห็นเมนูเอาต้นกล้วยมาทำนะ
คุณราชบุรีคุณเป็นฝั่งตะวันตกอันนี้เขาเป็นภาคใต้
หมายถึงว่าคนท้องถิ่นเขาก็น่าจะนึกได้อะมันทำได้
อร่อย คุณณวัฒน์ อ๋อคุณณวัฒน์อร่อยอร่อย
โอ้นี่กินนะคุณผู้ชมนี่มาเอาปนมากับข้าวเลย
อร่อยจริง
โอ
อร่อยจริงๆ
้
ขนมจีนมีไหมขนมจีน ขนมจีนมีไหม
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดความเผ็ดก่อน
อร่อย
มมันเผ็ดไง
ข่มข่มความเผ็ดสักครู่ดูรสชาติดูรสชาติ
อร่อยมาก
โอ้ยอยากกินกับขนมจีนอ่ะ
อืม
มันเผ็ด
น้อง
อืม
น้องเชื่อพี่เหรอ
ขนมจีน
น้องเชื่อพี่จริงๆนะ
อืม
พ่อครัวเลิกฆ่าคนเถอะมาทำทางนี้เหรอเลิกเลิก
ไม่ใช่
ครับ โอ้โหอร่อยจริงๆฮะอร่อยมาก
อยากจะถามตรงนี้หนึ่งว่า
อร่อยบ้านเลือด
ร้านชื่อร้านกลิ่นสตอ
อืม
อืม
มันมีกับแกล้มมีสตอสักเม็ดไหม
เอา
มีมี
มีที่ร้านค่ะมีที่ร้าน <chuckles>
มีมีถามแล้วเจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนู้นนะเจ้าของร้านไอ้ไอ้นี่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 เจ้าของถามแล้วมีไหมมีมีมีอยู่ที่ไหนอยู่ที่ร้าน
<chuckles>
ไม่คิดเอามาเลย
ไม่เคยคิดจะเอามาเลยเหรอ โอ้อร่อยมาก
มันมันน่าตีจริงเชียว
เดี๋ยวเขาเข้มข้นทุกรสนะ
เห็นไหมล่ะ
บอกเลยว่าเข้มข้นทุกรส
ท่านผู้ชมที่ท่านดูในภาพกับที่ทำตรงนี้เหมือนกันเดียท่านทำตามนั้นเนี่ยมานี่มา
มา น้อง เชิญครับตรงกลาง
ปากกาเดือนทำตามนั้นเถอะมันอร่อยจริงๆแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันถึงข้นขึ้นมาขนาดนี้จำได้ไหมเราใส่หัวกะทิท้ายสุดไง
ทีหลัง
ใช่ค่ะ
เราใส่หัวกะทิท้ายสุดอันที่หนึ่งอันที่สองท่านผู้ชมครับตัว
อืม
หยวกกล้วยเนี่ยมันจะสร้างความเข้มข้นขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับ
ตายแล้ว ใจเย็น
แล้ววิธีการทานถ้าเกิดอยากจะทานให้อร่อยทำให้ถึงขั้นตอนนั้น ทำให้ถึงขั้นตอนจนสุกเดือดแล้วอย่าใส่หัวกะทิ รอไปก่อนเลยกลับมาบ้านคนกลับมาบ้านเสร็จแล้วตั้งอุ่นให้ร้อนอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยใส่ มันจะสวยมากๆมันจะหอมไม่ใช่ว่าทำจนเสร็จแล้วแล้วเอามากินทีหลังไม่หอมยังไงก็สู้หัวกะทิไม่ได้
โอ้นี่มันอร่อยเท่ากับเท่ากับแกงไตปลาแต่ advance ไปอีกสูตรหนึ่งนะ
เออใช่
ใช่ใช่
นะ
เนี่ย
ใช่
อยู่ในตระกูลแกงใต้ค่ะ
แล้วคุณ ใช่แล้วคุณดูเวลาที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนแกงคั่วนั่นแหละแต่
ใช่แต่มัน
อืม
ว่าใส่ขมิ้นเข้าไปแต่ที่สำคัญมากๆคุณเห็นไก่บ้านเขาไหม ไก่บ้านมันนวลนุ่มมาก
นุ่ม ทำไมไก่บ้านนุ่มนุ่มอ่ะ
แล้วแบบว่า
ๆอืม
ที่มันน่าจะเหนียวเหนียว
ร่อนแต่อยากจะถามนิดนึง
อืม
พริกยี่ห้ออะไรฮะ
เผ็ดดีใช่ไหม
เออ
เผ็ด
เผ็ดดีใช่ไหม
ก็จะ
เผ็ดพริกไทยดำ
อืม
พริก
เออเป็นพริก
ใช่
ไทยดำเผ็ด
ไทยดำ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งพริกไทยดำและได้ทั้งพริกนี้ด้วยพริกแห้งอร่อยจริงอย่างงกเครื่อง
พริกไทยดำ นี่ นี่บ้าเปล่ากินน้ำไปสองแก้วเนี่ย
เอออย่างงกเครื่องพริกไทยดำมาใส่ไปมันถึงถึง
มัน
โอ้ถึงมากเลย
จริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประกายเดือน
อืม
ขอบคุณร้านกลิ่นสตอเสนานิเวศหนึ่งนะฮะอยู่ระหว่างซอยหนึ่ง
อร่อยนะ
หนึ่งร้อยเก้ากับหนึ่งร้อย
ร้อยเก้ากับหนึ่งร้อย
ร้อย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เอ็ด
ค่ะ
นะครับไป วันนี้ลองทำเมนูนี้
สุดยอด
รับรองว่าสุดยอด
เหงื่อ
จริงกระดิ่งแมว
ได้เหงื่อ และได้กระดิ่งแมวมาด้วยอีกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยนะ
อร่อยมาก มาจังหวัดกาญจนบุรีไม่กินน้ำพริกกุ้งสดที่ร้านอาหารโรงแรมไทยเสรีถือว่าผิด
อร่อยจริง
เด็ดดวงมาก
น้ำพริกของคุณอร่อยจริงๆไม่ไหวครับ
พี่ชายผมน่ารักมาก เห็นน้องลดความอ้วนตักน้ำพริกให้ผมแค่นี้
สาคูแคนตาลูปครับ อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิต
ถูกต้องถูกต้องเมนูนี้
เออ
สำหรับร้านนี้
เออ
อ่ะอร่อยที่สุดเท่าที่หนูเคยกินมา
อืม
และแน่นอนครับสำหรับเมนูนี้เอาไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
นี่นะครับ
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ
เออ
BornTvOfficial ครับ
โอ้โหตรงนี้
ตรงนี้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 
ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆโอ้
น้ำชาไหมฮะ